โอเค สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวแก้วตัวใหม่นะคะของ Starbucks ที่เพิ่งออกมาวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าคอลเลกชันแก้วนะคะสี Peach ก็จะออกวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ ซึ่งเมื่อเช้านี้เราก็ได้ไปซื้อมาค่ะ ตัวนี้เป็นไซส์ สามสิบ ออนซ์นะคะ ซึ่งจะซื้อมาในราคา หนึ่งพัน กับ หกร้อย บาทนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เลยมาทดสอบว่าแก้วเนี่ยเก็บความเย็นได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวจะขออธิบายตัว body ด้านนอกก่อนนะคะ ซึ่งคุณคนนี้เขาก็จะเป็นสแตนเลสใช่ไหม แล้วก็ฝาจะเป็นพลาสติกนะคะ นี่ ฝาจะเป็นพลาสติกแบบนี้ ซึ่งเจ้าหลอดเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแบบพลาสติกเหมือนกัน แล้วก็ตัวฟังก์ชันของฝาเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถที่จะหมุนปรับได้นะคะ หมุนปรับได้ทั้งหมด สาม แบบแบบนี้ นี่ปุ๊บ ก็จะเป็นแบบ sipping อย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะล็อกไปเลยก็ได้นะคะ อาจจะแบบนี่ล็อกไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะน้ำไม่หกนั่นเองนะจ๊ะ นี่ถ้าหกหน้าแตกเลยนะ โอเคค่ะ ก็นอกจากนี้นะคะ เอ่อ ตัวแก้วตัวนี้นะคะ ก็เมื่อเช้านะคะ เราได้ให้บาริสต้าเนี่ยใส่น้ำแข็งเต็มแก้วเลยนะคะ แล้วก็ลองวางมันไว้นะคะ เราใส่น้ำแข็งตั้งแต่ตอน เจ็ดโมง ก็คือซื้อแก้วตอนประมาณ เจ็ดโมงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็น อุ๊ย เสียงเปิดแก้วน่ากลัวมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นนะคะ ก็จะให้ดูน้ำแข็งในแก้วนะคะ นี่ก็เหลือเกินครึ่งแก้วนะคะ ก็ถือว่าเก็บความเย็นได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะ เพราะว่าแก้วตัวเก่าเราที่เป็นแก้วของ Starbucks เนี่ยคือตอนนี้ไม่เก็บความเย็นแล้วนะคะ แป๊บเดียวก็น้ำแข็งมาลายหายไป ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยก็เป็นตัวใหม่ที่จะมาแทนตัวเก่านั่นเองนะคะ แล้วเราก็คือ love สีชมพูแบบนี้มาก love Peach มากๆนะคะ ก็เลยคิดว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์ แล้วก็จริงๆมันจะมีไซส์เล็กกว่านี้นะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าไซส์เล็กก็ต้องเติมบ่อยหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นไซส์ใหญ่มาเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ Starbucks ทุกสาขานั่นเองนะคะ จนกว่าสินค้าจะหมดนะคะ เราเชียร์รุ่นนี้มาก เพราะว่ามันน่ารักปุกปิกไปหมดเลย อย่าลืมไปตำกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ